กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมา spoil อัปเดต preview ถึงอาวุธปืนใหม่ประจำ patch season หน้า และอาวุธ melee ชิ้นใหม่ประจำ patch หน้า เอาละเราก็ดีกว่าผมว่าในตอนนี้เนี่ยที่มีคลิปตัวอย่าง trailer จาก Official ถึงปืนใหม่ออกมาแล้ว ตัวปืนนะผมจะมีเอกลักษณ์ลักษณะหน้าตาการใช้งานของมันแบบคร่าวๆเป็นอย่างไร แล้วก็จะมาวิเคราะห์กันเลย เดินมาเริ่มกับชิ้นแรกเลยกับอาวุธ melee ใหม่ประจำ patch หน้า ใครที่ดูคลิป spoil พี่ลิงคลิปที่แล้วไปก็พอจะรู้แล้วผมว่ามันก็คืออาวุธหอกนั่นเองครับผม หอกอันนี้ก็คือหน้าตาที่ตัวเกมจะมีการแจกให้จากการทำภารกิจหรือว่าอีเวนต์ต่างๆเหมือนเดิม ก็จะเป็นระดับ Uncommon ที่เป็นระดับพื้นฐานข้างต้น โดยในส่วนของลักษณะของ gameplay อาวุธหอกตัวใหม่นี้ผมถือว่าน่าสนใจเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้มีอาวุธ melee ที่เน้นโจมตีแบบกึ่งๆระยะกลางมานานพอสมควรแล้ว ผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมีด มีดบินอะไรพวกนี้ที่มันแบบระยะประชิดมากกว่าก็มีดบินจะพิเศษหน่อยคือมันโยนได้ โดยการใช้งานหลักๆเนี่ยเขาไม่ได้บอกในส่วนของตัว stat มานะก็เลยไม่รู้ว่าระยะการโจมตีมันจะไกลหรือเปล่าแต่ดูทรงแล้ว จากในส่วนของ gameplay trailer เนี่ยน่าจะพอๆกับพวกตัวดาบคาตานะหรือว่าพวกกระบองก็คือตีค่อนข้างไกลพอสมควร รูปแบบของสไตล์การโจมตีก็จะมีท่า hitbox กับผมหลักๆสองฮิตก็คือทิ่มแล้วก็ฟาดอ่าทิ่มแล้วก็ฟาดสับกันไปตามจำนวนที่เราทำการกดใช้งาน โดยรวม gameplay จากการใช้งานแบบคร่าวๆแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างดูโอเคครับผมน่าสนใจ แต่ว่าก็น่าจะมีปัญหาเรื่องในส่วนของ movement เนี่ยที่มันอาจจะไม่เข้ากับพวกนวมอะไรพวกนี้เพราะนวมน่าจะค่อนข้างแอนิเมชันไวกว่าครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเอามาเล่นแบบสนุกเก็บสะสมแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคผมไม่แย่เลยอ่ะสำหรับเจ้าหอกระดับใหม่ตัวนี้และที่สำคัญเห็นก็บอกว่าจะมี skin class หอกที่เป็นระดับ legend ด้วยนะเออสำหรับ skin หอกตัวนี้โดยเฉพาะเลยครับผมแต่ในส่วนของรายละเอียดมันจะลงกระดานไหนที่เป็นกระดานใหม่ อันนี้ยังไม่ confirm ต้องรอเดากันอีกทีหนึ่งในส่วนนี้ก็เพื่อนๆคิดเห็นไงบ้างเกี่ยวกับตัวหอกใหม่ก็คอมเมนต์บอกลิงกันได้นะ และก็ตามด้วยปืนใหม่กระบอกที่สองที่ใครก็น่าจะพอเห็นภาพเปิดตัวแล้วผมมาพร้อมกับตัวละครพิเศษเลยที่แบบ Final Fantasy สุดๆเลยผมกับ skin ปืน type nineteen ในระดับ Mythic กระบอกใหม่ โดยสำหรับจากใน trailer ล่าสุดของ type สิบเก้า นี้ผมก็จะเป็นปืนสายสมดุล เอ อาร์ ตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาใน patch หน้าอ่า status ของมันเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ค่าเฉลี่ยแบบกลางๆ balance เลยผมคือ damage ก็แรงนะใช้ได้ผมแต่อาจจะไม่แรงเวอร์มาก ความเร็วลั่นก็ไม่ได้ลั่นเวอร์มากครับผม magazine ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเค โดยสำหรับจุดเด่นก็คือตัวปืนเนี่ยเนื่องด้วยเป็นสายสมดุลเท่ากับว่าเราอยากเล่นแบบไหน สามารถปรับแต่งตามที่เราเนี่ยต้องการเล่นได้เลย ในส่วนของวิถีกระสุนแบบข้างต้นที่เขายิงให้ดูเนี่ยตัวปืนวิถีกระสุนเนี่ยค่อนข้างนิ่งเลยนะสังเกตว่ามันจะมีเฉบ้างครับผมแต่ว่ามันจะเฉซ้ายเฉขวาค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่ปืนมันจะเน้นไปที่แรงถีบที่เป็นแนวตั้งมากกว่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของการยิงไกลดูทรงแล้ว น่าจะยิงง่ายแล้วก็คุมง่ายพอสมควรเลย ตัวปืนเนี่ยมาพร้อมกับ การปรับแต่งอย่างเช่นถ้าเล่นเป็นสายกึ่งกึ่ง เอ อาร์ เอส เอ็ม จี หน่อยเนี่ยก็จะมี magazine ตัวใหญ่ให้มาผมลูกกระสุนเยอะมาก เวลายิงระยะไกลเนี่ยผมบอกเลยว่าสาดกระสุนทีนี่บันเทิงแน่นอนนะผม แล้วก็อีกสายหนึ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาในตัวอย่างก็คือ จะเป็นสาย snipe เป็น semi เคาะ เปลี่ยนจากรูปแบบ auto ให้เป็นรูปแบบการเคาะยิงเทียนัดเทียนัดครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบสายซุ่มเน้นความแม่นยำ damage ก็จะแรงหน่อย เวลาเล่นเนี่ยก็เห็นเขาบอกว่าเป็นตัวอย่างเล่นในโหมดของ บี อาร์ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะออกแบบเพื่อมาเพื่อสำหรับการเล่นในโหมด บี อาร์ ก็ได้เหมือนกัน เอ็ม พี เนี่ยดูก่อนถ้ากระสุนมันแรงมากเนี่ยแล้วยิงสองนัดตายเนี่ยก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นหนึ่งปืนโกงเลยแหละแล้วก็สายที่สาม สาย balance ทั่วไปผมเน้นระยะใกล้กึ่งๆผสมระยะกลางหน่อย ก็จะเน้นค่าความคล่องตัวสูงนิดนึงกับเน้นเรื่องของการปะทะระยะกลาง เอาไว้ต่อกรกับพวกปืน เอส เอ็ม จี กับ เอ อาร์ ด้วยกันใน patch นี้ที่บอกเลยว่าแต่ละกระบอกนี่มีแต่ skin ปืนที่แบบเถื่อนๆทั้งนั้นเลย ก็อาจจะต้องมาลุ้นกันว่า จากในส่วนของ gameplay อัปเดต spoil patch note ล่าสุดครับผม มันก็มีปืนอื่นที่น่าสนใจเหมือนกันอย่างเช่นตัว เอ็ม สิบสาม ซึ่งมันลั่นไวกว่ามาเนี่ย มันจะเหนือกว่า เอ็ม สิบสาม ที่ buff มาหรือเปล่า แต่ว่า patch หน้านี่ดีหน่อยนะ ที่ แอล ดับเบิลยู สาม โดน nerf แต่ว่า snipe กระบอกอื่นได้ buff มันก็ควรจะดีหรือไม่ดีเลยในสถานการณ์นี้ผมก็ถือว่าเป็นปืนที่อืมถ้าจะเล่นยิงไกลเนี่ยยังไงพี่ลิงก็มองว่า snipe ก็ยังคงดีกว่าอยู่ดีอ่าอันนี้ก็จะเสริมข้อมูลอีกเล็กน้อย เกี่ยวกับการอัปเดต patch note buff เสริมเข้ามาผม hotfix ก็จะมีการปรับครับผมปืนต่างๆ อีกแล้วครับผมในโหมดของ Battle Royale อัปเดตเพิ่มของรางวัลต่างๆ อย่างเช่นคุโรฮานะเคฟอันนี้รายละเอียดยังไม่แน่ใจเหมือนกันก็เดี๋ยวเราเราไปดูอีกทีตอนตัวเกมอัปเดตเข้ามาผมแต่หลักๆก็คือจะมีการเปลี่ยนนะผมเซตซีรีส์ปืนใหม่เป็นจากตอนแรกปี สองพันยี่สิบสาม ที่เป็น ดี อาร์ H จะเปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ผม ซึ่งต้องรอลุ้นกันว่ามันคือปืนอะไรเพราะเขายังไม่เฉลยออกมา ที่เหลืออ่าในส่วนของโหมด เอ็ม พี เนี่ยก็จะมีการอัปเดตเพิ่มโหมดใหม่ขึ้นมาผมเป็นโหมด New Year เพิ่มแผนที่ใหม่Nuketown สองพันหกสิบห้า แล้วก็อัปเดตของรางวัลแล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมาย และนี่คือสรุปอัปเดต preview ข้อมูลล่าสุดของผมของอาวุธใหม่ต่างๆ ที่จะมาให้เล่นกันใน patch Battle Pass ซีซั่นที่ สอง ฉลองครบรอบช่วงเวลาปีเทศกาลมังกรทองครับผมแล้วก็มีอีเวนต์หม้อไฟด้วยใครชอบจิ้มจุ่มทั้งหลายนี่ patch หน้านี่ไม่น่าพลาดเลยผมมินิเกมนี่มาแบบจัดเต็มกันเลยหมาล่าเนี่ย และใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ